คน ลองมาดูหน่อยสิว่าขาตั้งกล้องอันนี้จะเป็นยังไง มันโอเคไหมเอ่ย สวัสดีทักทายทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ นี่คือพลังงานของราศีถัดมา ใครจะมาหาเวลาอัดคลิปให้กับทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตดูหน่อยสิว่ามันได้ไหม โอเค อันนี้ก็น่าจะพอแบบได้นิดหน่อยมั้ง อืม เอาไหนดูหน่อยสิ ปรับแสงหน่อย อืม แป๊บหนึ่งนะ ขอดูหน่อยสิว่ามันได้ไหมคะทุกคน มองเห็นเนาะ เออ นี่คือพลังงานของราศีถัดมานะคะ นี่คือราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนนะคะ มาดูกันว่าพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างในวันนี้ เนาะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลยฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือ ใครที่ต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ ดี โอ แซด นะคะทุกคน อ่ะ ทุกคนเป็นไงกันบ้าง สวัสดีนะคะ ราศีมีน ลัคนาจันทร์ศุกร์มีนเนาะ ทีนี้ไข่จะใช้ไพ่พิเศษชุดอื่นๆให้ก่อนที่จะขึ้น อ่า ที่ ที่ก่อนที่จะเข้าคลิปความรักนะ มาดูกันหน่อยสิว่าดวงของชาวราศีมีนไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ ดวงชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ดวงชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ย ดวงชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไร Obstacle to overcome ว้าว ไพ่สวยจังเลย อืม Spiritual love อ๋อ คุณมีไพ่ Spiritual love ด้วย สวยจังเลย อืม เป็นไพ่รูปดอกลิลลี่ ในรูปนี้ความหมายดีมากค่ะ คืออุปสรรคอะ คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ จริง ไพ่เป็นเหมือนรูปแบบภูเขา เทือกเขา เหมือนคล้ายๆกับว่าปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนี้เป็น energy general ที่หมายถึงเรื่องอื่นได้ด้วย บางท่านใน ใน energy ความหมายนี้ หมายถึงเรื่องรักได้ด้วยสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆ คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านภูเขาลูกนั้นลูกนี้ไปได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แล้วก็ด้วยความที่มีรูปนี้ในอนาคตเนี่ย มีชาวมีนหรือชาวลัคนาราศีมีนหรือคนที่เกิดมีนา คนที่เกิดในเดือนมีนา บางท่านตรงนี้มีมีโอกาสที่เหมือนไปเที่ยวหรือเดินทางไปไหนที่ใกล้แบบเทือกเขาภูเขาหรือขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะสำหรับบางท่านนะอืมหรือบางคนอาจจะมี plan อะไรแบบเนี้ย หรือบางคนอาจจะอยากทำอยากไป ดูหน่อยซิว่าดวงของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ โอเคไพ่นี้เขาอยากออกมา อืม Lion time to act time to action ถึงเวลาที่ต้อง action เป็น energy สิงโตอยู่ตรงนี้ การกล้าเริ่มต้นทำกับอะไรบางอย่าง การกล้าแบบลุย อะไรอย่างนี้ เป็นในเรื่องของภาวะผู้นำหรือความกล้ากับบางสิ่งบางอย่างด้วย แล้วก็ energy ตรงนี้ไพ่พลังงาน ให้พยายามหลีกเลี่ยงปัญหา อืม ให้พยายามหลีกเลี่ยงปัญหาอะไรบางอย่าง หรือการสร้างปัญหา หรือว่าหลีกเลี่ยงกับคนในชีวิตที่จะสร้างปัญหาให้เรา หรือหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามแต่ที่มันดูจะเป็นปัญหาให้เราในอนาคต พยายามหลีกเลี่ยงในทุกๆเรื่องทุกกรณี นะคะ ใน energy นี้ ทีนี้ ไพ่ไข่จะมีไพ่ career กับ money เปิดให้ก่อนด้วยก่อนที่จะเข้าไพ่รักเนาะ มาดูกันหน่อยสิว่า ดวงของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไร ใครที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ หาเวลามาอัดคลิปให้ให้กับทุกคนอยู่นะ เพราะว่ายุ่งมากๆ อืม เอจี้มีพลังงาน รูปเหรียญในกองไพ่ด้วย money coming in good investment sale finance ใครที่ จะบอกว่ามันเป็นในเรื่องของการรอคอยหรือช่วงจังหวะเวลากับการรอคอยบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรองานหรือบางทีบางคนรองานของเราให้สำเร็จให้ออกผล หรือรอคว้าโอกาสกับบางอย่างที่ มันดูมีผลประโยชน์ที่ดี หรือว่าการรอคว้าโอกาสกับงานที่มันดูแบบเฮ้ยมันจะจ่ายดี มันจะก้าวหน้าดี หรือการรอคว้าโอกาสกับบางสิ่งบางอย่างค่ะ เพราะว่าไพ่ energy เป็นรูปนาฬิกา It's time to profit Seize the moment divine timing energy นี่คือการรอคอย เหมือนกับให้กับว่าดวงของท่านตรงนี้ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย คุณรอเงินที่ดีเข้ามาเพราะไพ่ energy ตรงนี้มีพลังงานแบบรูปรูปเหรียญ coins money coming in รอการเงินที่ดีขึ้นเข้ามา รอโอกาสการคว้าในผลประโยชน์ของการเงิน รอโอกาสการลงทุนที่ดี อะไรอย่างนี้แล้วก็รอความโชคดีและและที่สำคัญคือ รอการโปรโมทรอการขึ้นเงินเดือน รอเนี่ยมันมีไพ่ energy พลังงานที่เหมือนแบบรออะไรบางอย่างเข้ามา รออะไรที่ดีๆเข้ามา แล้วก็รวมถึงใครที่ทำในเรื่องของเกี่ยวกับเซลล์หรือ finance ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร หรืองานใดๆที่เกี่ยวกับเซลล์ก็จะดีด้วย นะคะ เหมือนรอโอกาสดีๆ หรือรอข่าวดีเข้ามาอะไรเงี้ย ทีนี้เอ่อ energy ไพ่ในวันนี้ขอดูหน่อยซิว่าพลังงานอยากจะบอกอะไร โอ้ ไพ่ใหม่ทั้งหมดตรงนี้ก็จะลื่นๆนิดนึง อืม ดวงของชาวมีนนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงของชาวมีนพลังงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูหน่อยสิ ดวงของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีน พลังงานพวกคุณจะเป็นยังไง ดวงของชาวมีน ไพ่อยากจะบอกอะไร keep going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  เขาอยากจะให้คุณ keep going หรือไปต่อ ทำต่อ ทำไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยค่ะ เออ It may feel as though you have been on this path or journey for so long and you may even wonder if you are making any progress toward your dreams. This message is loving reminder for you to keep going. You almost there. ไข่ ไข่ต้องขออนุญาตนะ คือด้วยความที่ไข่อะอยู่อเมริกา แล้วบางครั้งคนที่สามารถมาเจอช่องของไข่ได้อาจจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษ หรือเป็นคนอเมริกัน หรือว่าเป็นใครก็ตามแต่ หรือว่าจะเป็นคนต่างชาติในประเทศอื่นๆอะไรก็ได้ เออ บางครั้งคือสาเหตุที่ไข่จะต้องตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วย เพราะบางครั้งมันจะมีบางท่านนะคะที่เขาไม่รู้ภาษาไทยอะมาดู เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่เป็นคนไทยแล้วเหมือนแบบว่า เอ้ย บางทีมันจะมีบางคนที่เหมือนแบบ เฮ้ย หมอไข่แบบอย่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนู่นนั่น คือต้องขออภัยจริงๆสำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้นะคะ คือคุณสามารถมองข้ามกับภาษาอังกฤษไปก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากรู้ไม่อยากฟัง แต่ว่าด้วยความที่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่แบบเมนหลักของการสื่อสารของโลก เออ แล้วด้วยความที่ไข่จะบอกว่า คือมันไพ่ทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษอะ เพราะฉะนั้นหากใครที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่เป็นไร ไข่จะมีภาษาไทยต่อท้ายให้ทุกครั้งนะคะ อันนี้อยากจะบอกหลายๆท่านมากๆสำหรับบางทีมันมีคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ ก็ยังไงก็ต้องมีภาษาอังกฤษอะ มันเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้ไพ่นี้เป็นภาษาไทยง่ายๆเลยคือ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย บางทีสิ่งที่คุณพยายาม หรือว่าสิ่งที่คุณเหมือนแบบอยากไปให้ถึง อยากทำให้สำเร็จนู่นนี่นั่น ทำไมมันถึงยังไม่ถึงจุดนั้นนะ ทำไมไม่นั่น ไพ่ต้องการจะบอกว่าไม่เป็นไรนะเธอ keep going ไปต่อค่ะ ทำต่อไป ทำต่อไปอีก คุณใกล้ถึงจุดนั้นแล้ว ทำต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยเหมือนกับการขึ้นบันได keep going ไปเรื่อยๆ ไปต่อค่ะ อย่าหยุด เรา เราแบบเราท้อได้ เราพักได้ แต่อย่าถอย ไปต่อ ไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องใดโดยเฉพาะในเรื่องของงาน หรือเรื่องของความก้าวหน้า หรือเรื่องของความ ความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่รักกันหน่อยสิว่า energy เป็นไง อืม อ่ะมาดูหน่อยค่ะ พลังงานไพ่รักของชาวมีน Energy จะเป็นยังไง สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ พลังงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณเนาะ งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณ Give relationship a chance มากับ separation มีคู่บางคู่ตรงนี้อยากมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแน่นอน อืม โดยเฉพาะคู่ที่มี separation กันมา มี separation กันอยู่คือมีช่วงเวลาห่างกัน ต่างคนต่างอยู่ในชีวิตเลิกลารักอดีตใดๆเอ่ย ช่วงที่มีช่องว่างของคู่บางคู่ คู่บางคู่ที่รอความสัมพันธ์ให้มีโอกาสหรือเป็นไปได้อีกครั้งนู่นนั่นนะคะ อยู่ใน energy นี้มากๆ จีขอดูไพ่หน่อยสิว่าวันนี้ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรพวกคุณ พลังงานดวงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ใครหน่อยเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งให้ใครด้วย ดวงความรักของชาวมีนพลังงานจะเป็นยังไง ดวงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีน อืม ดวงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีน พลังงานเป็น energy ของเขาเรียกว่า บางครั้งมีนบางท่านคุณอาจจะรู้สึกตันหรือว่ามืดแปดด้านในความรักได้สำหรับบางคนนะ หรือบางคนมี energy สถานการณ์ความอึดอัดได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันดูเหมือนแบบมืดบอด บางคนอาจจะมีจังหวะชีวิตที่ยังไม่สามารถ action หรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ หรือ control อะไรบางอย่างได้ หรือเป็น energy ของใครบางคนเหล่านั้นของพวกคุณด้วยที่รู้สึกมืดแปดด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกไม่สามารถที่จะมีเหมือนการ take action หรือ movement ทีนี้ไพ่ของคุณในวันนี้มันเลยมี energy ที่อยู่ในกองตรงนี้คือเป็นไพ่ time to act อืม time to act ทีนี้ในวันนี้ไพ่ของคุณในวันนี้ใบสุดท้ายสำคัญมากๆ มันเป็น energy ของไพ่ของการเหมือนแบบรอคอยการคาดหวังในอนาคต รักทางไกล การที่มีใครอย่างเช่นว่าเฮ้ยบางคนคุณอาจจะเหมือนแบบฉันรอความรักที่ดีอยู่ ฉันเป็นคนโสดมีที่ฉันรอคู่ที่ดีอยู่ค่ะ ฉันยังมองหาและยังรออยู่ ฉันคาดหวังกับในอนาคตหลังจากนี้มากๆ ฉันอยากมีรักที่ดี อยากมีรักที่สมหวัง Energy ตรงนี้เป็นพลังงานที่จะบอกว่าบางท่านตรงนี้มีในเรื่องของชีพจรลงเท้า หรือว่าเกณฑ์ในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าการเดินทาง หรือเป็น energy ที่เหมือนอาจจะมีใครบางคนรอคอยคุณจากที่ไกลๆหรืออยู่กันคนละที่อยู่กันคนละเมืองหรือคนละจังหวัดคนละประเทศ หรือรวมถึงเป็นอีก energy หนึ่งที่คุณอาจจะเป็นคุณเองเนี่ยแหละที่รอใครบางคนเหล่านั้นอะที่เขาอยู่คนละที่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในพลังงานนี้ด้วยในบางกรณีนะ ไม่ใช่ทุกมีน ทีนี้ในวันนี้ energy นี้คือพลังงานของคู่รักบางคู่ เป็นเหมือนคู่ที่โดยเฉพาะคู่ที่อยากมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานของ energy เหมือนแบบ ฉันอยากให้เราสามารถที่จะ balance กันได้ compromise กันได้ ไม่ว่าจะเป็นการจูนกันได้ การปรับความเข้าใจที่ดี การรอโอกาสสานต่อ การรอโอกาสการปรับจูนต่างๆ นานา อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็คู่รักบางคู่ต้องการพลังงานบวกจากอีกคนนึงหรือจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วย แล้วรวมถึงในพลังงานนี้จะหมายถึงว่ามีใครบางคนตรงนี้คุณอาจจะเหมือนแบบว่า รอแบบ อิทธิพลมันจะมีไพ่หนึ่งที่ไข่ชอบมากๆ นอกจาก Temperance แล้วคือ the energy the Empress คือพลังงานไพ่แบบนี้หมายถึง energy ของ feminine หรือเป็นพลังงาน energy แบบแม่ พลังงานภรรยา พลังงาน energy แบบ wife material หรือ motherhood อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นพลังงานที่มี energy ที่ในเดือนนี้ บางท่านบางคนอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเพศหญิงหรือ energy แบบ feminine พลังงานบางท่านตรงนี้อาจจะเป็นอะไรที่ต้องว่าเอ้ยให้ความสำคัญกับคนใกล้ชิดที่เป็นเพศหญิงหรือแม่หรืออะไรก็ว่าไป หรือจะเป็นตัวคุณเองที่มีพลังงานแบบนั้น หรือเป็น energy ที่เขาเรียกว่า ใครบางคนตรงนี้ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายสมมตินะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมีนอะไรเงี้ย คุณก็จะเป็น energy เหมือนแบบรอแบบ wife material หรือรอแบบ motherhood รอพลังงานของผู้หญิง energy ที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบทรงแม่ทรงภรรยาที่ดีอะไรเงี้ย และรวมถึงเป็น energy ของบางท่านด้วยที่แบบว่า คือพลังงานทุกอย่างมันเป็น vice versa ได้หมด อย่างที่บอก energy ตรงนี้ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นกรณีผู้หญิงราศีมีน หรือลัคนามีน หรือคนที่เป็นเจ้าของพลังงานเนี้ย คุณมี energy ที่ดีตรงที่ว่า ยิ่งอายุมากๆขึ้น พลังงานของคุณอ่ะ มันจะยิ่งส่งผลไปในทางบวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็คนที่จะเข้ามากับคุณจะต้องศีลเสมอคุณ ถึงจะสามารถที่จะคู่ควรกับพลังงานของคุณบางท่านตรงนี้ที่เป็น The Empress แล้วก็รวมถึงอะไร รวมถึงเป็น energy ที่บางท่านตรงเนี้ยถ้าเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆ Energy The Empress มันยังหมายถึงเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความความเต็มอิ่ม ความพร้อม ความที่มี energy high standard มี standard ที่ดี หรือว่าเป็นคนที่มีทรงที่ดูเหมือนแบบว่าดูเหมือนของมีค่า ดูเป็นเหมือนคล้ายๆกับ อยากมีใครครอบครองอะไรเงี้ยเออคุณอาจจะมีใครบางคนที่คุณอยากครอบครอง หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่เขามองหรือรู้สึกกับคุณแล้วเขาอยากครอบครองคุณเหมือนแบบเป็นแบบ wife material husband material อะไรเงี้ยค่ะ อืมอยู่ใน energy นี้ด้วยสำหรับบางท่าน ทีนี้ พลังงานของไพ่ชุดนี้อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักของชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไรนะ อืม energy พลังงานไพ่เนี่ย experience breakup แน่นอนเพราะไพ่มันมี give give relationship a chance มากับ separation ประสบการณ์การเลิกลาการรอคอยของคู่รักบางคู่ energy พลังงานของบางท่านตรงนี้จะมีโอกาสได้ออกเดทกับใครในอนาคต ถึงแม้ว่าจังหวะชีวิตอาจจะทำให้คุณต้องรอ รอหรือมองหาอยู่ รอหรือมองหา มองหาใครบางคนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหรือรอใครบางคนมากๆสำหรับ energy คนโสดที่แบบเป็นพลังงานฉันอยากมีการออกเดทที่ดี มีความรักที่ดี บางคนสามารถเกี่ยวข้องกับราศีธาตุไฟเด่นมาก เมษสิงห์ธนู เพราะว่าในวันนี้คืออะไรรู้ป่ะ ไพ่ทั้งหมดตรงนี้เป็น energy ไฟหมดเลยค่ะ เมษธนู และไพ่ก่อนหน้านี้ของคุณมี energy รูปสิงโตด้วยสิงห์ แล้วไพ่นี้เป็นพลังงานไม้เท้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น energy แบบไฟหมดเลย เมษสิงห์ธนูที่เด่นมากๆ ในคลิปนี้นะคะ อืม แล้วมีคน spy กันด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณแบบยังยังอยาก spy ใครบางคน หรือมีใครบางคนยังยัง spy คุณหรืออยากยังอยาก spy คุณอะไรอย่างเงี้ยใน energy นี้ การแอบส่องแอบดู การแอบส่องแอบสืบ หรือเป็น energy ของใครบางคนที่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของกัน ดูหน่อยซิพลังงานความรักของราศีมีนคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะสวัสดีทักทายทุกท่าน ใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่ด้วยนะคะ พลังงานความรักของชาวราศีมีนไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักของชาวราศีมีนไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณ Energy พลังงาน Ghostess อืมคนที่หายไป คนที่ล่องหนหายตัวเงียบหาย คนที่หายตัว ใน Energy นี้มีแน่นอน อืม ไพ่ในวันนี้มีพลังงาน Snake ด้วย ความรักที่ยังมี energy แบบ shady ความรักที่คลุมเครือ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เหมือนแบบว่า เหมือนคล้ายๆกับบางคู่รักตรงนี้มี energy แบบที่ว่า เหมือนเป็น feel เหมือนเป็นคู่รักที่มีพลังงานเป็น energy เหมือนเหมือนเป็นเป็นดวงเหมือนแบบดวงศัตรูหรืออะไรแบบเนี้ยเออหรือบางพลังงานตรงนี้ยังเป็น energy คู่รักบางคู่ของมีนกับราศีใดๆธาตุใดก็ตามแต่ ที่เหมือนยังมีดวงแบบอริหรืออะไรอย่างเงี้ยอริศัตรูที่แบบว่าจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ได้ที่มันยังมีอยู่ในพลังงานดวงความรักตรงนี้สำหรับบางมีนไม่ใช่ทุกมีนนะทุกคนเออแล้วก็ energy ตรงนี้คือ เป็นพลังงานของบางท่านตรงเนี้ยคือคุณกับใครบางคนถูกขีดมาเพื่อให้ได้เจอกันในลักษณะของแบบ destiny หรือเป็นพรหมลิขิตที่ต้องมาเจอกัน ที่ต้องเข้ามาในชีวิตของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใน energy นี้ อืม ขอดูหน่อยซิว่าไพ่พลังงาน message ตรงนี้ อยากจะบอกอะไรสำหรับมีนหลาย ๆ ท่านตรงนี้บ้างอาจจะใช้ไพ่ชุดใหม่ตรงนี้สองชุดปิดท้ายให้ keyword ในในคลิปนี้บอกตรง ๆ นะ ว่า energy อ่ะยังมีในเรื่องของการรอคอยจริง ๆ เพราะไพ่ยังมี energy นี้อยู่ อย่างน้อยเลยเต็มที่บางคนตรงนี้แบบใช้เวลาก็คือประมาณแบบหนึ่งไตรมาสขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ หรือจะเรียกว่าแบบประมาณแบบสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปแล้วแต่ หรือบางคนเป็น energy แบบสามสัปดาห์ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ที่เป็นในเรื่องของการมองหารอคอยไหนดูหน่อยสิว่าพลังงานความรักของชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักของชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้างในวันนี้ อืมดวงความรักของชาวมีนมีใครอยากจะบอกอะไรชาวมีน มีใครอยากจะบอกอะไรชาวมีนบ้างใน energy นี้ Sabotage I mess up the good thing in my life sometime มีใครบางคนรู้ตัวว่าทำทำทำบางอย่างพังก็คือเหมือนทำลายล้างสิ่งที่ดีในชีวิตทำพังสิ่งที่มีดีๆในชีวิตไปอะไรเงี้ยเออใน energy นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง หรือเป็นพวกเขาเหล่านั้นนะคะเออที่รู้ตัวว่าทำพังหรือทำพลาดบางอย่าง เพราะว่า sabotage มันเป็นพลังงานของการทำลายล้างอะไรเงี้ย อืม energy มีพลังงานของคู่บางคู่ตรงนี้ระหว่างมีนกับราศีใด ๆ เอ่ยที่รู้สึก connect กัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณยังรู้สึก connect ถึงใคร หรือ energy ของใครบางคนตรงนี้ยังรู้สึก connect ถึงชาวมีนบางท่านอยู่ค่ะ มันเป็น energy แบบ soul bonding อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไพ่ในวันนี้ เนี่ย สังเกตดูว่าไพ่ข้อความนี้จะเป็นข้อความมาคล้ายๆกับลักษณะ sabotage I feel pain from the damage I have caused. I mess up the good things in my life sometime. ใครบางคนรู้สึกเจ็บปวดกับ การทำลายล้างสูญเสียหรือการทำผิดทำพลาดหรือการแบบว่าทำอะไรที่ไม่ดีหรือการทำพังและตัวฉันเป็นสาเหตุนั้นอะไรเงี้ยคือมีอยู่ใน energy นี้คือความรู้สึก guilty นั่นเองอืม guilty ความรู้สึกผิดความรู้สึกละอายใจความรู้สึกเสียใจความรู้สึกผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองรู้สึกถึงใครบางคนหรือใครบางคนมี energy นี้รู้สึกถึงพวกคุณนะคะ Our love is always there despite the distance เนี่ยมี energy distance จริงๆนะอืมไม่ว่าจะเป็น distance ทางกายหรือเป็น distance แบบทางใจหรือความรู้สึก distance คือระยะห่างหรือความห่างไกลระยะทางระยะห่างหรือบางคนจะเรียกว่าความห่างเหินความห่างไกลหรือบางคนเป็น energy แบบว่าคนที่อยู่ไกลๆคนละที่คนละโซนคนละเมืองกันอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยอืมในบางท่านตรงนี้นี้ดูไพ่ปิดท้ายให้หน่อยสิว่า energy ของราศีมีนคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรดวงความรักของชาวราศีและลัคนาจันทร์ศุกร์มีนไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่ด้วยนะคะดวงความรักของราศีมีนพลังงานอยากจะบอกอะไรไพ่นี้อยากจะออกมาอืมโอเคโอเคว้าว being in love มีใครบางคนรู้สึก in love กับคุณหรือเป็นตัวคุณรู้สึก in love กับใครโดยเฉพาะต้องบอกงี้เปิดใจนะทุกพลังงานมันเป็นการแชร์กับมีหลายๆท่านโดยเฉพาะหากคุณเป็นมีนที่คุณกับใครบางคนยังมี connection กันอยู่ยังลิงก์กันอยู่และ connection นั้นยังไม่ได้หายไปอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยอืมหรือเป็นคนที่คิดถึงกันต้องขออภัยด้วยใครรู้สึกแบบเจ็บคอทีนี้ไพ่ตรงนี้เป็นการ rebirth ค่ะความรักที่อยากมีพลังงานเหมือนการเกิดใหม่การฟื้นคืนชีพการเริ่มใหม่และ energy ตรงนี้มีไพ่ space ด้วยคือพื้นที่แน่นอนเพราะว่าไพ่ในวันนี้ยังมี energy ที่เป็นไพ่ separation แน่นอนมันมีในเรื่องของ space มันมีในเรื่องของ gap มันมีในเรื่องของ distance อยู่ตรงนี้ใครจะบอกว่าคู่รักบางคู่ตรงเนี้ยที่รอการเข้ามาในช่วงของกาลการหรือเป็นคู่บางคู่ที่จะกลับมาหากันอีกหรือใดๆอะไรเงี้ยมันเป็นอ่าช่วงเวลาแบบสปลิตชั่วคราวมันเป็นช่วงเวลาแยกชั่วคราวค่ะเออของคนบางคู่ตรงนี้ เป็นการแยกชั่วคราวในชีวิต It's just a temporary split we require space to sort out mother thoughts อืม มันเป็นช่วงเวลาของการแบบมีช่องว่างหรือห่างเหิน หรือเลิกลาหรือห่างหาย หรือต่างคนต่างใช้ชีวิตชั่วคราว Energy มีพลังงานของการ heal from past wound relate to relationship before welcoming the right person สำหรับบางคนบางคนตรงนี้เป็นพลังงานของความรักที่เหมือนเป็นรอยแผลเป็นกันได้ด้วยสำหรับบางคู่ บางคู่เป็น energy ที่ต้องมีการ heal มีการรักษาแผลเก่าๆเดิมๆ ก่อนที่จะสามารถยินดีต้อนรับหรืออ้าแขนรับกลับมาหากันได้อีก ในบางกรณีตรงนี้หาก energy ของมีนบางท่านเป็นพลังงานของการรอการแบบแบบมีโอกาสกับการ in love กับใครใหม่ๆ หรือการยินดีต้อนรับกับความรักใหม่ๆ ใดๆเอ่ยตรงนี้นั้น energy ของคุณจะต้องเป็นพลังงานแบบว่ารอจังหวะของให้เขาเรียกว่ารอจังหวะของการ heal process กระบวนการการ healing process ตรงนั้นให้ผ่านหรือจบไป เพราะอะไรรู้ป่ะ ในวันนี้keyword ไม่ว่าไพ่มันจะออกมาเป็นในข้อความในความรู้สึกในพลังงานใดๆไพ่ของคุณในวันนี้ใบสุดท้ายสำคัญมากๆ ทุกๆราศีใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ที่สำคัญคือ energy ตรงนี้มันจะเป็นไพ่ของการรอคอยและมองหาไพ่ของความหวังไพ่ของเขาเรียกว่าไพ่ของ energy ที่ใครบางคนมีความหวังที่อยากจะให้ในอนาคตข้างหน้ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่จับต้องได้เป็นอะไรที่มันแบบว่าโอเคคือคาดหวังอ่ะเออแต่ energy เนี่ยมันยังมีการรอคอยแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็น energy ของคนโสดหรือแม้กระทั่งรอใครกลับมาสำหรับคนที่ยังมี connection กันอยู่ไม่เป็นไรชาวมีนถ้ารอแล้วก็รอแบบมีความสุขหรือรอแบบมีสตินะคะแล้วก็รวมถึงเป็น energy ของบางคนที่มีช่องว่างระหว่างการของคู่บางคู่หรือเป็นพลังงานรักทางไกลได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ารอกันก็รอกันไปอีกหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะโอเคเรียบร้อยนี่คือ energy นี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยแล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่ง paper เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z นะคะทุกคนเดี๋ยวลองดูหน่อยสิว่าถ้าปรับตรงนี้ขึ้นมาหน่อยมันจะแบบเห็นเห็นไพ่แบบว่าชัดขึ้นมาปะหรือว่าหรือว่าไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเคเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปรับในคลิปของคลิปราศีถัดไปวันนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ใครด้วยแล้วก็ใครต้องการช้อปปิ้งกับ Shopee ก็สามารถมาช็อปได้ในแท็กสินค้านะคะก็วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ